สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ช่วงนี้เช้าตรู่ ตอนนี้ราคาสมาคมยังไม่เปิดก็ขอสรุปราคาเมื่อวานประจำวันที่ สิบหก กันก่อน เมื่อวานรวมแล้วมีการประกาศทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายตอนประมาณบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาที ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ราคาขายออกปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ด้านราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานราคาปิดไป สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสี่ บาทครับ ถ้ามาดูราคาย้อนหลังตั้งแต่ วันจันทร์กันเลยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าราคาทองเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกรอบแคบนะฮะ เทียบจากวันจันทร์เนี่ยก็บวกขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับจาก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ เป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณก็เช่นเดียวกันนะครับก็บวกมาหนึ่งร้อยเนี่ยล่าสุดก็ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ อย่างที่เราได้เห็นกัน ทองโลกขึ้นมา สิบหก เหรียญแต่ค่าเงินบาทเห็นไหมฮะ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบเจ็ด ตอนเช้าวันจันทร์เนี่ย ตอนนี้เมื่อวานนะครับไม่ใช่ตอนนี้ เมื่อวาน สามสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ด สตางค์ครับ เห็นไหมคือภาพรวมอะทองขึ้นแต่ค่าเงินบาทแข็ง เราจะได้เห็นภาพแบบนี้กัน เราจะได้สรุปภาพนะที่ได้เห็นกันนะ ทีนี้ไปเมื่อคืนอย่างที่เห็นในรูปด้านขวามือของราคาเห็นไหมครับมันคือเกิดการเหวี่ยง เหวี่ยงแรงมากด้วย แต่โดยสรุปราคาทองเมื่อคืนคืออะไรไม่ไปไหน ถูกต้องไหมฮะ ช่วงประมาณสักจริงๆอ่ะช่วงที่ทะลุนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไปทำแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเห็นไหมยืนไม่ได้ยืนไม่ได้เจอแรงเทขายตั้งแต่สามทุ่มนู่นเนี่ย นะฮะทีนี้พอเที่ยงคืนตีหนึ่งที่มีการประกาศนโยบายนะครับในเรื่องอัตราดอกเบี้ยในเรื่องเศรษฐกิจปรากฏว่าแนวโน้มเป็นยังไงครับจริงๆแล้วลงครับ ลงลงมาเลยนะฮะมาทดสอบแนวรับ หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนจะปรับตัว rebound ขึ้นมาเช้าวันนี้ปิดไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เกิดอะไรขึ้นมีอะไรพลิกล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากัน นะครับนี่ให้ดูราคากันก่อนว่าที่ลงมาที่ทะลุไปตอนแรกเนี่ยนะ เป็นช่วงหลังหกโมงเย็นซะด้วยซ้ำไปหกโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ย หกโมงเย็นถึงทุ่มสองทุ่มเนี่ยตอนนั้นตัวเลขเศรษฐกิจประกาศเนี่ยก็ไม่ค่อยดีครับ แล้วเจอแรงเทขายลงมาหลังจากนั้นทำกำไรแล้วก็จริงๆแล้วตอนธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ผ่านนะครับ ทีนี้ตัวที่ เป็นคานอำนาจกับทองเนี่ยจะเห็นภาพรวมเลยว่าจริงๆเนี่ย ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นมาเนี่ยแข็งโดยตลอดเลยครับไม่มีไม่ค่อยเหวี่ยงแบบทองคือเหวี่ยงบ้าง ช่วงตีหนึ่งเที่ยงคืนแต่แนวโน้มจริงๆเขาแข็งมา ไม่หลุดแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบสองจุดแปด และกลับมายืนเหนือนะเก้าสิบสามดัชนีเนี่ย ยู เอส Dollar Index ได้ กำลังจะไป ทดสอบแถว เก้าสิบสามจุดสี่ ปรากฏว่าแถวแถว เก้าสิบสามจุดสาม ก็มีแรงเทขายทำกำไรมาเรียบร้อย นั่นคือภาพรวมจริงๆ ยู เอส Dollar เมื่อคืนปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ และโดยเฉพาะ ถ้าดูภาพรวมอีกเหมือนกันนะ การที่เขาอ่อนค่าและแข็งค่าในรอบสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาคือไม่ไปไหน อย่างที่ผมเรียนมาโดยตลอดว่าจริงๆเขาแบบว่าเหวี่ยงนะครับ เห็นไหมเหวี่ยงแรงๆแค่นั้นเอง แต่ไม่ไปไหน สิ่งที่ต่างกันคืออะไรค่าเงินบาทแข็งครับ ต่างกันนะครับ พอค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไม่ไปไหน และค่าเงินบาทแข็งเห็นไหมครับสหรัฐไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนสหรัฐจะจี้มาที่ไทยทันที จริงๆอ่ะ เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามกลไกการค้าเงินใช่ไหมเงินไหลเข้าไหลออกเพียงแต่ ตอนนี้เรามีประเด็นเกี่ยวกับจีนเนี่ยเขาแผ่ขยายอิทธิพลมาที่ ฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างเช่นถ้าค่าเงินบาทอ่อนส่งออกได้เปรียบเนี่ยเขาแค่มาแหย่เขาแค่มาสะกิดเนี่ย เพื่อเพียงว่าเขาเรียกจะตื้อให้เราเนี่ย เข้าร่วมกับเขา ในการที่จะทำแบบอะไรอะไรก็ตามที่หลังจากนี้คือต่อต้านจีนนะพูดภาษาชาวบ้าน แต่ถ้าเงินเงินบาทแข็งเขาจะมาพูดไหมฮะว่าเอ้ยคุณบาทแข็งผิดปกติเพราะยูโซล่าเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยเขาไม่มาพูดเพราะอะไร เงินบาทแข็งไม่ดีกับประเทศเราไง เห็นไหม อันนี้พูดเรื่องระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เขาเรียกว่า geopolitical นะครับรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่เขาเล่นกันเนี่ย จะมาสะกิดอะไรเสมอถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราและเขาเสียเปรียบ แต่ถ้าเราเสียเปรียบปั๊บเนี่ยเขาปล่อยวางไปไม่มาสะกิดหรอกบาทแข็งอย่างนี้เฮ้ยผิดปกตินะคุณต้องรีบทำให้บาทอ่อน เดี๋ยวค่าเงินบาทอ่อนแล้วส่งออกคุณเนี่ยพยายามส่งออกให้ดีขึ้นแล้วคุณจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยมีข่าวว่าคุณจะขยายวีซ่าสองร้อยเจ็ดสิบวันเนี่ยเดี๋ยวประเทศคุณจะเจริญเอ้ยประเทศคุณจะแบบว่าเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นท่องเที่ยวอาจจะกลับมาเขาไม่พูดครับเห็นไหม นะจะได้เข้าใจกันด้วยไม่ว่าสหรัฐหรือจีนเองก็ไม่ได้รักเราฮะ เขาจะพูดไปแตะเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์นิดหนึ่งนะตอนนี้กลายเป็นว่าบาทแข็งนะครับ ดื้อๆเลย ถ้าพูดถึงในมุมของอัตราดอกเบี้ยที่เมื่อคืนประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยคงไว้เนี่ยก็คือเงินทุนไหลเข้าเราด้วย เขาก็ไม่เงินที่กู้มาก็ไม่ต้องรีบกลับประเทศเขานั่นแหละก็มาลงทุนในต่างประเทศต่อ นะ ทีนี้ดูพาดหัวข่าวนะครับ ทองไม่ไปไหนหลังจากที่เฟดให้คำมั่นสัญญาว่านะครับจะคงอัตรา ดอกเบี้ยต่ำอีกหลายปี นั่นคือพาดหัวเนื้อในนี่ต้องบอกว่าพูดยากมากนะครับก็ดูพาดหัวซะให้จบก่อน ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเห็นไหมฮะหลังจากที่ เฟดเนี่ยอัปเกรดหรือจริงๆก็มองว่าเศรษฐกิจเนี่ย เป็นยังไงก็คือภาพรวมคือเศรษฐกิจเขามองว่าดีนะฮะ นี่สรุปมาให้แล้ว ส่วน ยู เอส ไอตัวดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์หลังจากที่ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็บอกว่าขึ้นเล็กน้อย เพราะเฟดเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะคงคำต่ำอยู่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าอ่านทั้งสามข่าวมันชี้ไปที่เป้าเดียวคือคนเจอโรมพาวเวลถูกไหมครับดังรูปเนี่ย วันจริงๆเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องมาดูคือดูว่าเขาพูดอะไรบ้าง ถ้าทำรูปให้สวยๆนี่ก็ต้องมีคุณเจอโรมพาวเวลแล้วก็มาสรุปแบบนี้แต่คุณผู้ชมอ่านไม่เห็น มันต้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยมันก็อ่านได้เห็นหมดนะมันเอารูปบ้านๆดีกว่ามาคุยกันก็คือสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปอ่านข่าวยังแบบอ่านข่าวให้มันงงๆเพราะเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการคลังเนี่ยมันเป็นภาษาราชการถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเนี่ยจะต้องแปลภาษาราชการเนี่ยให้ฟังเข้าใจง่ายๆกันต่อไป ก็พูดอยู่กี่ประเด็นเมื่อคืนนะครับมีสามประเด็นคือหนึ่งอัตราดอกเบี้ยครับ สองเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยเห็นไหม สาม คิว อี อ่าทีนี้เรามาไล่กันแต่ละประเด็นต่อ อ่าสรุปมาแล้วคือคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เห็นไหมดอกเบี้ยระยะสั้นที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์ถึง ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนอกจากนะมันกระตุ้นเศรษฐกิจคือบริษัทร้านรวงต่างๆ เอส เอ็ม อี ต่างๆในบ้านเขาเองเนี่ยนะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายเป็นการประคับประคองเศรษฐกิจต่อไปเองได้เนี่ยนะครับ มันยังส่งผลถึงสถาบันการเงินและนักลงทุนรายใหญ่ ถ้าอย่างที่เรารู้กันแล้วว่ากู้ไปไปลงทุนในหุ้นเนี่ยได้ส่วนหนึ่ง แต่มันมีระดับเงินทุนข้ามชาติเลยคือกู้มาระดับต่ำเท่านี้ก็ไปซื้อหุ้นไปเทคโอเวอร์กันเหมือนที่ Chinese model อะมีตังเยอะใช่ไหมหุ้นประเทศไหนลงเดี๋ยวฉันก็ไปซื้อ ไม่ใช่ว่าสหรัฐไม่ทำนะครับตอนนี้มันมีข่าวออกมาแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจโรงแรมบ้านเราเนี่ยที่มีทุนต่างชาติจะมาเทคโอเวอร์ก็อย่างเงี้ยก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนต่ำๆได้ เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยการกู้ออกมาโดยเงินทุนต่ำๆแล้วพิมพ์เงินออกมาโดยไม่สำรองทองคำเนี่ยคุณจะได้เห็นประเด็นนี้แต่ มันทำให้ตัวเองพังช้าครับ ใครพังก่อนล่ะทีนี้ลองลองนึกภาพดูใครพังก่อนแพ้ ก็ต้องว่ากันต่อครับบ้านเราจะรับมือเรื่องแบบนี้ยังไง นั่นคือเรื่องที่หนึ่งฮะดอกเบี้ยต่ำอยู่นะเขาขีดไว้ให้ศูนย์นะถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง จะส่งสัญญาณนะจะคงอัตราดอกเบี้ยต่ำๆไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเท่าไหร่ สามปีนะครับ ตอนนี้ สองห้าหกสาม ถูกไหม และเขามองว่าเศรษฐกิจจะหดตัวน้อยกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้คือหดตัวน้อยกว่าไว้ก่อนหน้านี้คือหดตัวนั่นแหละเศรษฐกิจติดลบนะอันนี้ก็คือเป็นผลบวกกับราคาทองระยะกลางระยะยาวถูกไหม อ่า และเขามองว่าอัตราการว่างงานจะลดต่ำลง นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเคยชี้ให้ดูแล้วเวลาตัวเลขการว่างงานลดต่ำลงเนี่ยเราจะต้องไปดูค่าจ้าง ค่าจ้างแรงงานด้วย นะครับเพราะจริงๆอัตราการว่างงานลดต่ำลงแต่เขาจ่ายค่าจ้างถูกลง พูดได้ง่ายคือบริษัทร้านรวงคนรวยก็มีแต่รวยแต่คนจนๆในรากฐานของเขาเนี่ย ถ้าเขาเอาเฉพาะตัวเลขการว่างงานมามองเนี่ย แน่นอนฮะ มันลดลงจริงแต่คนจนลงเพราะค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงของเขาลดลงนะ เพิ่งมาขึ้นเอาเดือนที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำกันได้แล้วก็ดูคลิปมาโดยตลอดเนี่ย ค่าจ้างแรงงานคือคนฐานรากฐานรากยากรากหญ้ารากแก้วเนี่ยจนลงนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ นั่นคือภาพรวมของเรื่องอัตราดอกเบี้ยคือคงดอกเบี้ยระดับต่ำอีกสามปีนะครับแล้วก็เศรษฐกิจหดตัวน้อยคือติดลบนั่นแหละระยะยาวระยะระยะสั้นอาจจะดีกับตลาดหุ้น แต่คำว่าหดตัวติดลบเนี่ยมันบวกกับทองระยะยาว ดอกเบี้ยที่ต่ำโอเคจริงๆอ่ะมันควรจะสลาจะลงใช่ไหมแต่ยังมีอย่างอื่นอีกโดยเฉพาะเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ย เขาก็ให้ พูดออกขยายความนะคุณเจอโรมพาวเวลก็ขยายความออกมาว่าอัตราเงินเฟ้อจะมีความยืดหยุ่นและสามารถดีดตัวได้เหนือ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ดีเลยนะฮะติดลบแน่นอน ยู เอส ดอลลาร์น่าจะอ่อน ซึ่งจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเลยนะถ้าทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือถ้าขึ้นดอกเบี้ยไปไง ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็งค่าใช่ครับ และจะรักษาเขาบอกว่าจะรักษาเงินเฟ้อเฉลี่ยให้อยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นี่พูดที่ภาพภาพที่พูดเนี่ยคือเรื่องทฤษฎีหมดเลยนะครับไม่ใช่เรื่องปฏิบัติหรือตัวเลขจริงๆ ตัวเลขคาดการเงินเฟ้อระยะยาวจะอยู่ที่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ คือพูดภาษาเดิมคือไม่ให้เกินนะ เขาบอกว่าเหมือนกับว่าไม่เกินหรือน้อยกว่า เพราะทีน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแต่เป็นแค่ทฤษฎี เพียงแต่ทฤษฎีตัวนี้เขาบอกว่าให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่าบางช่วงเวลาได้เนี่ยแสดงว่ามันเป็นภาพที่บอกว่าประคองพูดง่ายๆไม่ให้ยูเอสดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าเร็วเกินไป ถ้าบอกว่าตอนนี้พูดกลับกันนะตอนนี้เนี่ย อาจจะทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ไปได้แล้วนะแต่ว่าเราเอาอยู่พูดพูดแบบว่าไม่ได้คิดแบบเนี้ย ยู เอส ดอลลาร์พังไปนานแล้วครับ เพราะฉะนั้นการพูดแบบนี้คืออะไรมันส่งผลบวกกับ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ตัวนี้แหละฮะที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่ามาเมื่อคืน ซึ่งจริงๆถ้าเอาเรื่องอัตราดอกเบี้ยมารวมกับ คิว อี นะโดยไม่มีเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยนะคุณจะได้เห็นทันทีนะที่เขาพูดต่อนี่คือทำ คิว อี ต่อเห็นไหมสรุปมาแล้วเนี่ยซื้อพันธบัตรรัฐบาลต่ออัดเงินเข้าไปในระบบอีก แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนทำต่อฮะ และซื้อตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยค้ำประกันอยู่ Mortgage Backed Security ตัวนี้แหละที่ทำให้ทองขึ้นมาที่ก็ล้มระเนระนาดกันเมื่อสิบปีที่แล้วสองพันแปด สองพันเก้า นะครับตัวนี้ ในวงเงินอีก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนทั้งหมดนะเพื่อรักษาเสถียรภาพการเงินจริงๆการทำ คิว อี อยู่เนี่ยต่อเนี่ยมันเป็นลบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตัวที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งเมื่อคืนคือเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยของเขาที่ภาพรวมตลาดคือให้คำมั่นว่ายังไงก็ไม่ให้เกินและ นะครับถ้า จะ เกินเมื่อไหร่หรือทะลุเมื่อไหร่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทันที มองภาพออกไหมฮะ เพราะนั้นเองจริงๆก็คืออ่ะอ่อนมาแล้วนี่อ่อนมาเยอะนี่ดอลลาร์ถูกมาแล้วถูกมาเยอะนี่ และเป็น global usage นะครับก็คือว่าคนต่างๆทั่วโลกใช้เนี่ยมันก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาโดยตลอด ซึ่งมันยืนยันต่อว่าที่ทองไม่ขึ้นเนี่ย ในหน้านี้คุณผู้ชมนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยปิดแถวๆนี้แล้วกันนะกองทุน เอส พี อาร์ เนี่ยตัวเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแบบว่า อี ที เอฟ เอ็ม เทรดกันตลอดเวลา ปรากฏว่าช้าอยู่ที่แถวๆเดิมหนึ่ง ดัชนีของเขาอยู่ที่หนึ่งแปดสามแล้วกันเอาว่าวันนี้มีโอกาสที่จะไม่ซื้อเพิ่ม ปัจจัยพื้นฐานไม่เข้านะครับ ถ้าปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าราคาไม่ขึ้นอันนี้สอดคล้องนะยังคงไซด์เวย์นะครับที่เราเห็นกันอยู่ว่าราคาของทุน เอส พี อาร์ ไม่ได้ไล่กันไปเลย ปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าราคาทองไซด์เวย์ นะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อ ในส่วนของค่าเงินบ้างเราเห็นกันเมื่อสักครู่แล้วนะปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าไซด์เวย์เนี่ยทีนี้ไอตัวค่าเงินล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน ตัวแรกเลยคือนะครับตัวค่าเงินเยนนะ เห็นไหมครับว่า จริงๆเขาแข็งค่าต่อจากเมื่อคืนนะครับเยอะด้วย เพิ่งมาอ่อนค่าเอานะครับนิดหน่อยนะครับในช่วงกลางคืนก็ผันผวนนั่นแหละจริงๆคือแนวโน้มแข็งค่าอยู่ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าเยนแข็งค่าค่าเงินบาทแข็งค่าเออนะมันต้องมีสักสกุลหนึ่งครับที่อ่อนถูกไหม หันมาดูปอนด์เมื่อคืนก็แข็งค่าต่อครับคือกราฟเงินปอนด์เขาจะผิดจากชาวบ้านนะครับการขึ้นคือการแข็งค่า เห็นไหมครับมาทดสอบเส้น moving average เส้นนี้อีกแล้ว ได้นะคือทะลุตัวนี้มาเลยแล้วขึ้นมาตัวนี้เลยเร็วๆมากเลยฮะ หนึ่งจุดสามศูนย์ ทะลุตัวนี้มีต่อมากับตัวนี้แหละครับเห็นไหมฮะแต่ก็เหมือนจะจบรอบแล้วนะการลงมาเนี่ยถ้าดูตัววิเคราะห์ทางเทคนิคก็เข้าสู่ overbought กันแล้วก็ระวังฮะหลังจากนี้ถ้าปอนด์อ่อนค่าต่อนี่แข็งไว้อีกนะยูสล่าเนี่ย เอ๊ะแต่เงินสกุลไหนล่ะที่มันอ่อนค่าเมื่อคืนคำตอบมาอยู่ที่ยูโร ในรูปซ้ายมือคุณผู้ชมนะ ปรากฏว่าร่วงอย่างเดียวเลยเงินหนีออกจากยูโรครับ ไม่ใช่ว่ายูโรไม่ดีแต่ยูโรแพงไงก็เลยขายออกมาก่อนแล้วไปซื้อเงินที่ถูกๆอย่างปอนด์ที่ถูกมาก่อนหน้านี้เยนอย่างเงี้ย นะฮะ หรือแม้กระทั่ง ยู เอส ดอลลาร์ที่ถูกๆเห็นไหมก็ปรับตัวไม่ได้ไปไหนเมื่อคืน มันมีเงินสกุลหนึ่งที่โดนถล่มเมื่อคืนก็คือเงินยูโรที่เงินหนีออกมาแล้วไปถือเงินสกุลอื่นครับ วันภาพรวมของ ยู เอส ดอลลาร์ยังคงอยู่นะครับในสัญญาณการกลับตัวขึ้นตัวเนี้ย ยังไม่ได้ว่าจบรอบนะ แต่เขามองไว้ตอนนี้นะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยเก้าสิบสี่ ถ้าให้ดีก็อาจจะมีสักก่อนตอนหลังจากนี้ก็จะมีแบบขึ้นไปอีกเก้าสิบสี่แบบเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มเดิมของเขาคือเขาอ่อนค่า แนวโน้มหลักคืออ่อนค่า นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นการปรับตัว rebound ขึ้นนะครับในในเมื่อนะ นโยบายการค้าการเงินการคลังที่จะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่ามันหมดไปคราวนี้ครับมันก็เหลือสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสิบห้าตุลา Brexit เข้ามาแล้ว พอสู่ห้าตุสิบห้าตุลา Brexit เนี่ยสองสกุลเงินหลักๆของโลกเนี่ยทางฝั่งยุโรปแล้วก็อังกฤษเองที่ที่แบบเป็นคู่กรณีกันน่ะ ถ้าถ้าบอกว่าเจรจากันไม่ได้ และแยกตัวกันออกจาก no deal แบบนี้เงินมันจะไหลเข้า ยู เอส ดอลลาร์มันแข็งเอาดื้อๆโดยวิธีนี้ ไม่เถียงว่า ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ดูไม่ดีและเป็นแนวโน้มขาลงเห็นไหมครับแต่ชาวบ้านพังก่อนไง ต้องต้องคุณผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้คือชาวบ้านพัง พอพังปุ๊บเนี่ยค่าเงินมันจะอ่อนแล้วมันจะโดนแลกเปลี่ยน convert มาถือเงินสกุลที่ไม่ได้ด้อยค่าครับ ใครพังก่อนแพ้ไงครับช่วงเนี้ย มันถ้ามาดูในราย trading ของ ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยนะครับหรือรายซื้อซื้อขายขายกันในกราฟแบบ time frame ที่เล็กๆลงหน่อยเนี่ยช่วงเวลาเล็กๆเห็นไหม ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนั่นแหละแต่เขาพยายามทดสอบตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่การปรับตัวลงมาคุณจะเห็นว่าแถวแถว เก้าสิบสองจุดแปด ไฮเดิมของเขาตรงเนี้ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาโดยตลอด ก็แสดงว่าตลาดหรือนักค้าเงินก็มองจุดนี้กันเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมฮะรับอยู่แล้วขึ้นไปก็พามาขายไม่ได้แบบถือจนทะลุ เพราะฉะนั้นให้ระวังอะไรต่อไปก็คือเขาเรียกว่า triangle ตัวนี้คือ flag triangle นะครับก็คือว่าการ break ตัว ได้ทั้งหมดนะครับแม้แต่การปรับตัวลงมาและหลุดนะครับอันนี้คือทองขึ้น หรือแม้กระทั่งเคลื่อนไหวในกรอบต่อเนี่ยมันมีจังหวะที่ปรับตัว break ขึ้นแบบนี้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์แข็งอันนี้ทองลงครับ แข็งจากอะไรในเมื่อตอนนี้ในการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐจบไปแล้วก็บอกให้ Brexit นะครับ นะครับ บี อาร์ อี นะครับ X Brexit เนี่ยนะฮะตัวเนี้ย ซึ่งถ้า Brexit เนี่ยผลออกมาเป็นบวกคืออะไรครับตกลงกันได้หอมหวานเลยตกลงกันได้แล้วจูบปากกันได้พูดได้ง่ายว่าเออข้อตกลงดีทั้งคู่ win-win ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าได้ครับเพราะตอนนี้เขา convert จากค่าเงินสกุลเนี้ยปัญหาที่จะเกิดในเดือนข้างหน้าเนี่ยเขามาถือ ยู เอส ดอลลาร์ถูกไหมนักค้าเงินก็ซื้อแล้วเอาไปขายถูกไหม วันถ้าเขาคุยแล้วคุยอ่าเหมือนว่าเป็นเป็นบวกกับทั้งสองประเทศ ที่ถือจาก ยู เอส ดอลลาร์อยู่ซึ่งเป็นสัญญาณการลงก็โดนแลกเปลี่ยนกลับไปที่เงินสองสกุลนั้นนะ ตัวนี้ครับเป็นตัวถัดไปซึ่งมันจะมีตัวย่ออย่างเช่น จี ดี พี นะครับ หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอังกฤษครับช่วงนี้ที่ตลาดกำลังจับตาดูต่อไปในเรื่องของนักค้าเงินที่ก็ดูต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมาเป็นปัจจัยถัดไปแล้วครับที่จบไปแล้วก็คือจบนะครับคือไม่ไปไหน ก็คือ sideway แถม sideway ที่บอกว่าเมื่อคืนมองว่า sideway กรอบกว้าง ปรากฏว่า sideway กรอบแคบให้เห็นดื้อๆเลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมุมของ trading ซื้อมาขายไปเนี่ยนะครับสำหรับนะตัว Gold Spot เนี่ยแนวต้านตรงนี้มีมีแนวแนว เล่นกรอบแคบเนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ สี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้คนเล่นสั้นกรอบแคบจริงกับ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบห้า มากกว่าแล้วกันแบบนี้ครับถ้าอ่อนตัวลงมาเนี่ยได้แต่เบานะเยอะนะ อย่าเยอะนะครับในกรอบแคบแบบเนี้ย นะครับ ส่วนคนที่ เอาชัวร์ กรอบที่แคบน้อยอ่าแคบมากกว่านั้นเนี่ย ไม่ใช่แคบกว้างมากกว่านั้นนะครับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะลงมาไม่ได้ถ้าเขาทะลุ เก้าสิบสาม จุดสาม ไปทดสอบ เก้าสิบสามจุดสี่ เห็นไหม ถ้า ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าทองลงแน่นอนแล้วก็ เก้าสิบสามจุดหก นะครับ เพราะแนวต้านของเขาอยู่ที่ไหนนะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ นี่ก็คงเห็นข้างล่างแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่ไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะเพราะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยภาพทั้งหมดเนี่ยอัตราเงินเฟ้อจะต้องดีขึ้นอ่าสูงขึ้นดอลลาร์จะต้องลงไม่ลงให้เห็นมาแล้วเห็นไหมครับ ที่เหลือคืออะไรล่ะครับคราวนี้ในเมื่อปัจจัยที่แบบว่าจะกดดัน ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ไม่มีฮะ แต่สิ่งที่ประธานธนาคารกลางชาติสหรัฐพูดเนี่ยในเรื่องอัตราเงินเฟ้อมันแค่เรื่องทฤษฎีนะครับตัวเลขจริงๆยังไม่ประกาศอัตราเงินเฟ้อเท่าไหร่ถูกไหม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะขึ้นล่ะ ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าก็เหมือนเดิมอ่ะ เก้าสิบสองจุดแปด ก็ได้เห็นกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่แถวๆเก้าสิบสามนะถ้าอ่อนค่าถึง เก้าสิบสองจุดแปด หรือหลุด เก้าสิบสองจุดแปด เนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ หวังแค่นี้พอเบื้องต้นผมว่ากรอบแคบสั้นๆแต่ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่แบบว่าไม่ใช่มือเปล่าเทรดเร็วไม่ได้ นะครับอันนี้เฉพาะ Gold Spot นะ แล้วก็ไม่มีโปรแกรมที่แบบว่าซื้อขายซื้อขายเองนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณรอลงข้างล่างเลยครับนะปลอดภัยกว่า ขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ยออกไม่ทันติดดอยเปล่าๆเวลาราคาลงมา ซึ่งมันต่างกับราคาทองในประเทศครับทองในประเทศเล่นแบบกรอบสั้นไม่ได้เพราะ ค่าเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่าบาทแข็งเขียนไว้ก่อนเลย ไม่เล่นแบบสปอตแบบนั้นนะครับนี่คือค่าเงินบาทคือบาทแข็งเพราะบาทแข็งคุณเล่นกรอบเดิมครับเนี่ย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ลงมาก่อนฮะแล้วก็ขายที่เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ กรอบเดิมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเห็นไหม ราคาเนี่ยทรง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 แถวเนี้ยต้องรอเขาลงมาอย่างเงี้ย ลงมาถึงแนวรับเราเข้าค่อยเข้าซื้อ เห็นไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น sideway กรอบนี้ไป จะเป็น sideway ต่อครับเพราะอย่างที่เห็นนะกองทุน เอส พี ดี อาร์ ปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าแล้วไม่ขายออกด้วย มันแค่แพงไปก็ต้องลงมาลึกๆเนี่ยถึงจะมีแรงซื้อพอไม่ทุกคนไม่ซื้อเดี๋ยวราคาก็ลงมาเนี่ยก็ต้องเป็นกรอบนี้กรอบเดียวฮะต่างกับ Gold Spot เลยนะ นะครับเพราะบาทแข็ง ครับ เหมือนกันกับ Gold Future ใช่ไหมเมื่อคืนก็ขึ้นไป ครับพอทำท่าจะยืนตัวนี้ได้ปั๊บนะครับมีแบบว่าขึ้นไปแต่ทะลุแนวต้านไหมสำคัญ สองสาม จุดเนี่ย ไม่ได้ทะลุบาทแข็งทองลงปุ๊บเจอแรง short กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นจะเป็นภาพเดิมฮะเหมือนกันใครที่รอซื้อ Gold Future อยู่ให้เอาไว้ปลอดภัยก็เนี่ยครับ เป็นรูปแบบ Triangle แบบนี้ก็ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับ ก็หาจังหวะกันมาดูนะแต่ตอนไอ้เจ้า Gold Future ต้องใช้พลังงานนะครับ แล้วก็การคิดวิเคราะห์มากกว่าเพราะหนึ่งมันเล่นได้สองหน้าแต่เอาทำงานง่ายๆทองเป็นขาขึ้นอยู่เล่นหน้าเดียวคือเล่นแต่ฝั่งลอง ถ้าทองเป็นขาลงก็เล่นแต่ฝั่ง short ถูกไหม นะครับกรณีที่สองตอนเนี้ย ค่าเงินบาทแข็ง นะใครจะเก่งแล้วประยุกต์เป็นฝั่ง short หน้าเดียวอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็คือต้องใช้ความชำนาญนิดนึงอันนี้พูดให้เป็น guideline ดีกว่านะครับว่า Gold Future มันเดี๋ยวพูดมากไปเหมือนจะกระตุ้นคุณผู้ชมให้ไปตลาดนั้นแต่ว่าไม่ไม่มีเจตนานะครับเพียงแต่ว่าพูดให้หมดทุกตลาดเลยอะไรที่เป็นทองคำและลงทุนได้โดยมีนะครับอ่า เขาเรียกว่า อ่ากฎหมายกำกับดูแลพูดง่ายๆนะครับเอาอะไรที่มันอยู่บนโต๊ะขาวๆกันดีกว่านะครับ ส่วนใครจะไปประยุกต์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะ แนวรับตรงนี้ เหมือนกัน กับทองคำที่ใช้กับราคาสมาคมวันนี้ไม่เห็นการเปิดแก็บให้นะก็เหมือนเดิมเราก็ต้องลงมาซื้อตรงนี้ หรือเอาปลอดภัยก็ตรงนี้ก็สองจุดนะครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย เหมือนกันแหละ กับ สองหมื่นแปดพัน เท่าไหร่สี่ร้อยฮะ ถามว่าทำไมมองตรงนี้ก็ในประวัติเห็นไหมครับเขาอาจมีสองจุดที่ ประกอบภาพกันคือเขาหลุดนะเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีแดงเนี่ย มาแล้ว และตัว ไอ เอส ไอ อ่ะปรับตัวลงมาแบบต่ำๆแบบนี้ด้วยอยู่เข้าเขต oversold แบบนี้ พอเข้าเขต oversold เนี่ยถ้าราคาแบบยัง sideway ต่อเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวก็คือภาพเดียวกันนั่นแหละ ก็เอามาใช้ในการลงทุนแบบนี้ผมห้ามไม่ได้ครับถ้าท่านจะซื้อจังหวะไหนของท่านเนี่ยท่านอาจจะมีมุมไปศึกษาดีแล้วอันแล้วแต่แต่มุมในการแนะนำของคุณอของผมตอนนี้นะครับก็คือลงมาลึกๆแล้วซื้อเพราะตลาด sideway อยากได้กำไรที่กรอบกว้างสองร้อย สามร้อยต้องลงให้รอมันลงถ้าไม่งั้นคุณต้องเล่นกรอบแค่ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบซึ่งบางคนก็ถนัดแบบนั้นมากกว่าเห็นไหมฮะ เอาความเขาเรียกว่าสิ่งที่ตัวเองชำนาญสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยก็ลงทุนไปแบบนั้นได้ก็ห้ามกันไม่ได้แต่โดยภาพรวมฮะ มันมีเวลาที่เขาจะปรับตัวลงมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรอลงมารอซื้อลึกๆมันจะปลอดภัยกว่าครับ ทองคำยังคงดีอยู่นะนะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้แค่บอกจะคือควรจะพูดว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ย มันอาจจะทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วฉันยังคงต้องทำ คิว อี ต่อ <laughs> ถ้าภาษาอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการเลี่ยงบาลี modify เมื่อวานเนี่ย adjust หรือ modify language ของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐแต่ฝรั่งเขาใช้คำนี้กันเนี่ยนะก็เลี่ยงบาลีธรรมดานั่นแหละ ท้ายที่สุดมันก็แค่สอดไส้ว่า อัตราเงินเฟ้อมันสูงขึ้นได้เพราะฉันจะอัดเงินเข้าไปในระบบอีกแต่ไม่สติมูลัสเห็นไหมฮะไม่กระตุ้นไม่พูดมุมนี้เลยโยนลูกกลับให้นักการเมือง ดีไม่ดีสามสิบตุลาเนี่ยอาจจะไม่ทำอะไรต่อเพราะนะครับธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก็เหมือนข้าราชการนะรอดูนักการเมืองหรือทีมการเมืองชุดใหม่ดีกว่าเพราะมันให้คุณให้โทษกันถูกไหมเห็นไหมคุณผู้ชมก็ก็วาง หมากกันอยู่ข้าราชการก็แบบขี้เกียจเหมือนกันไม่จะโดนใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองครับ ถ้าไปตามเกมของฝั่งรัฐบาลเนี่ยถ้าสมัยหน้าไม่ใช่คุณทรัมป์มาแล้วเป็นชุดของคุณโจไบเดนเนี่ยหลุดตำแหน่งง่ายๆเหมือนกันนะโดนโยกย้ายในข้าราชการก็มองมุมนี้ต่อ นะครับเขาก็มองมุมนี้เหมือนกันว่าเผลอๆสามสิบตุลาก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วไปว่ากันพฤศจิกาเลยครับผู้นำ ของสหรัฐคนใหม่คือใครนั่นน่ะอาจจะไซด์เวย์ยาวกันเลยก็ได้แต่อย่าพึ่งฮะ ใกล้ก่อนเนี่ยสิบห้าตุลาเดือนหน้าใกล้กว่านั้นคือตัวเลขเศรษฐกิจของอังกฤษซึ่งปอนด์ตอนนี้มันมีประเด็นมากกับญี่ปุ่นเองเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยเกี่ยวกับนโยบาย จะสานต่อ นโยบายเดิมของคุณชินโซอาเบะหรือเปล่าที่ทำให้เยนเนี่ยอยากเขาอยากให้เยนอ่อนค่าเนี่ย Japanese model เนี่ยตอนนี้แข็งอย่างเงี้ยก็ปวดหัวกันแย่แล้ว นะฮะแต่โดยภาพรวมเนี่ยต้องรอนะครับสำหรับราคาที่จะลงทุนนะรอให้ลงมาลึกๆครับถึงจะเข้าซื้อส่วนที่ท่านที่จะประยุกต์ใช้เล่นสั้นกรอบกำไรห้าสิบ แปดสิบมาผมเชื่อว่าท่านน่ะคิดได้อยู่แล้วว่าเออฉันลงทุนเหมาะกับฉันหรือเปล่าฉันชอบหรือเปล่าฉันหาทางออกได้หรือเปล่าฉันแบ่งเงินนะครับเป็น money management เป็นไม้ไม้ยังไงอะไรเนี่ยถ้ามีความชำนาญระดับนั้นแล้วก็ไม่ห้ามกัน แต่มือใหม่ๆคนที่เข้าเริ่มมาศึกษาเนี่ยซื้อให้ลึกเข้าไว้ตามแนวรับครับ สิ่งที่ยากที่สุดที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมมาเสมอนะคือการนั่งทับมือตัวเองแล้วอยู่นิ่งๆครับคุณจะคันไม้คันมือตลอดเลย ฝึกตัวนี้ดูแล้วกันนะครับให้มันลงมาในจังหวะที่ เราควรจะซื้อในแนวรับที่นะครับมันปลอดภัยแบบนี้ติดดอยก็ถือว่าต่ำถูกไหมขึ้นไปเนี่ยก็ได้กำไรเยอะ ตามแนวรับแนวต้านที่ได้นำเสนอไป นะครับเอาละครับวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรในเรื่องขออภัยนิดนึงนะมันก็เป็นข่าวสำคัญแล้วก็ต้องพูดเยอะ นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อเผื่อมีข่าวอัปเดตในมุมไหนนักค้าเงินตลาดค้าเงินจะมองยังไงต่อกับนโยบายที่ประกาศมาตลาดหุ้นจะรับข่าวยังไงและตลาดทองในเอเชียเนี่ยจะว่ายังไงต่อในช่วงเปิดตลาดใหม่เนี่ยเดี๋ยวช่วงสายเรากลับมาคุยกันใหม่ครับในช่วงประมาณสักสิบโมง สิบเอ็ดโมง ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ